วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวเด่นขนมไทย 1 กันยายน 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณา เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์เมนูอาหารนะครับสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับการปรุงอาหารแต่ละหลักแต่ละหน่วยนะครับ แต่ละเมนูว่าจะมีอัตราส่วนการปรุงอย่างไรบ้างทั้งหมดนะครับ 15 เมนูในวันนี้ของตัวเด่นขนมไทย 1 กันยายน 2568 นะครับ เมนูที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นเมนูของอาจารย์ยืน จะเป็นชุดวิเคราะห์ออกมาให้ได้เด่นร้อยเหนือ ในวันที่ 16 สิงหาคม เด่นร้อยเหนือ 7 กับ 8 ออก 865 ก็มาหมายเลข 800 ส่วนวันที่ 1 กันยายน เด่นร้อยเหนือ 9 กับ 0 9 กับ 0 ก็จะเป็นเมนูที่ 1 นะครับต่อมาเมนูที่ 2 นะครับ เมนูอาหารของอาจารย์ดั่งเม็ดทรายจะเป็นชุดเด่น 10 หน่วยใต้นะครับ โดยในวันที่ 16 สิงหาคมเด่น 42301 ออก 63 ก็มาหมายเลข 3 หลักหน่วย ส่วนวันที่ 1 กันยายน เด่น 10 หน่วยใต้ของอาจารย์ดั่งเม็ดทราย วิเคราะห์วิธีการปรุงนะครับ อัตราส่วนการปรุงได้เด่น 10 หน่วยใต้ 75346 75346 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 2 เพื่อพิจารณาและวิเคราะห์อัตราการปรุงต่อไปต่อมาเมนูอาหารที่ 3 ในชื่อชุดของอาจารย์อินทรีพเนจร เป็นชุดเด่นเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวในวันที่ 16 สิงหาคมเด่น 2710 ออก 65 หลุดไม่มา โอกาสที่จะกลับมาเดินดีอยู่ที่ 90% ในวันที่ 1 กันยายนสัญจรที่จังหวัดตราด เด่นเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 9042 2 9042 ก็จะเป็นเมนูที่ 3 นะครับ ต่อมาเมนูอาหารที่ 4 เป็นชุดของอาจารย์ ชุดจับคู่เด่นใต้ 2 ชุด ในวันที่ 16 สิงหาคมจับคู่เด่นได้ 83 63 ออก 63 ก็มา 63 ตัวตรง ส่วนวันที่ 1 กันยายน จับคู่เด่นได้ 6080 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 4 ต่อมาเมนูอาหารที่ 5 จะเป็นของอาจารย์หมิดนะครับ เป็นชุดเด่นเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว ในครั้งก่อน 16 สิงหาคม เด่น 6 7 8 9 ออก 65 ก็มาหมายเลข 6 หลัก 10 สำหรับวันที่ 1 กันยายนนะครับ วิเคราะห์ออกมาได้เด่นนะครับ เฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 0123 0123 นะครับวันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์อัตราการปรุงของเมนูที่ 5 นะครับ ก็พิจารณาต่อไป ต่อมาเมนูที่ 6 นะครับ ในชื่อชุดเมนูอาหารของอาจารย์จับคู่ชุดเด่นใต้ปัก10ใต้นะครับ เป็นชุดจับคู่ด้วยใต้นะครับ โดยในครั้งก่อนนะครับ ไม่เข้านะครับออก 63สำหรับวันที่ 1 กันยายน ท่านอาจารย์ก็วิเคราะห์อัตราการปรุงในเมนูที่ 6 ได้ดังนี้ ปัก10ใต้ 246 จับคู่ได้ 2123 25 27 29 41 43 45 47 49 61 63 65 67 69 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 6 นะครับ เพื่อวิเคราะห์และพิจารณาต่อไปต่อมาเมนูที่ 7 ของเมนูอาจารย์วัดนะครับ จะเป็นอาจารย์วุฒินะครับ จะเป็นชุดเด่นแบบ 4 ตัวใต้มาได้ทั้ง 10 แล้วก็หน่วย โดยในวันที่ 16 สิงหาคมเด่น 1369 ออก 63 ก็มา 10 หน่วยสำหรับวันที่ 1 กันยายนเด่นแบบ 4 ตัว 10 หน่วยใต้ 9147 9147 ก็จะเป็นเมนูที่ 7 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 8 เมนูของอาจารย์ วุฒินะครับ จะเป็นชุดเด่นแบบ 3 ตัวใต้ เด่น 10 หน่วยใต้แบบ 3 ตัว ในครั้งก่อนเด่น 913 ออก 63 ก็มาหมายเลข 3 หลักหน่วย ส่วนวันที่ 1 กันยายนเด่นแบบ 3 ตัว 10 หน่วยใต้ 246 246 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 8 ท่านใดที่ถูกใจเมนูที่ 8 ก็ลองนำไปวิเคราะห์การปรุง นะครับสำหรับเมนูที่ 8 ได้เลยนะครับ ต่อมาเมนูที่ 9 ในชื่อชุดเมนูของอาจารย์ณัฏฐ์จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้ ในครั้งก่อนนะครับ 16 สิงหาคมก็ มาเด่น 3 หน่วยใต้แล้วก็ชุดจับคู่ 63 ตัวตรง ส่วนวันที่ 1 กันยายนนะครับ จับคู่เด่นได้ 8 กับ 3 เด่น 8 ก็จะมี 82 85 86 18 48 98 เด่น 3 ก็จะมี 35 37 39 03 43 23 นะครับ ก็จะเป็น เมนูการปรุงอัตราส่วนการปรุงของอาจารย์ณัฏฐ์นะครับ ต่อมาเมนูที่ 10 เมนูอาจารย์ยามเช้านะครับ จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้ในวันที่ 16 สิงหาคมเด่น 6 ออก 63 แล้วก็ 65 ก็มาเด่น 60 เหนือ 10 ใต้ แล้วก็ชุด 63 ตัวตรงใต้ ส่วนวันที่ 1 กันยายนเด่น 5 นะครับ ก็จะมี 0535 5053 นะครับสำหรับเมนูที่ 10 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 11 ของเมนูอาหารของอาจารย์คมเพชรจะเป็นชุด จับเฉพาะตัวเด่น 10 เหนือชุดเต็มชุดเน้นนะครับ ในวันที่ 16 สิงหาคมเด่น 10 เหนือชุดเต็ม 03468 03468 นะครับ เน้น 036 ออก 863 ก็มาหมายเลข 6 หลัก 10 ออก 865 นะครับ ส่วนวันที่ 1 กันยายนเด่นชุดเต็ม 10 เหนือ 12468 12468 เน้น 148 148 10 เหนือนะครับ ก็จะเป็น เมนูที่ 11 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 12 ในชื่อเมนูของอาจารย์พื้นสีเขียวอ่อน จะเป็นชุดเด่นเฉพาะ110หน่วยเหนือในวันที่ 16 สิงหาคม เด่น 4 5 6 ออก 8 6 5 ก็มา 10 หน่วย 6 กับ 5 ส่วนวันที่ 1 กันยายนเด่น110หน่วยเหนือ 5 6 7 5 6 7 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 12 ต่อมาเมนูที่ 13 นะครับ เป็นเมนูอาหารของอาจารย์เณรแก้วจะเป็นชุดเด่น 10 หน่วยใต้ ในวันที่ 16 สิงหาคมเด่น 8602 ออก 63 ก็มาหมายเลข 6 หลัก 10 ส่วน 1 กันยายน วิเคราะห์ออกมาได้เด่น 10 หน่วยใต้ 1398 1398 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 13 ต่อมาเมนูที่ 14 เป็นเมนูอาหารของอาจารย์ซันดาวจะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้ ในครั้งก่อน 16 สิงหาคมก็มาชุดเด่นเหนือ 5665 ส่วนวันที่ 1 กันยายนจับคู่เด่นได้ 23 20 28 60 63 68 50 53 58 90 93 98 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 14 นะครับ แล้วก็เมนูที่ 15 นะครับ จะเป็นชุดเมนูของอาจารย์ลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่อง โดยในครั้งก่อนนะครับก็เด่น 379 ออก 65 แล้วก็ 63 มาเฉพาะเด่น 3 หน่วยใต้สำหรับวันที่ 1 กันยายนจับคู่เด่นเหนือใต้ได้เด่น 248 ก็จะมี 21 25 29 41 45 49 81 85 89 นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ 15 นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาสำหรับเมนูที่ 15 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เมนูการปรุงแต่ละอัตราส่วนนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาต่อเด่นขนมไทย 1 กันยายน 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ